บวกจ้ะบวกจ้ะ มาดิมาดิมาดิ มาดิ อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้วเจนตีไปแล้วตีไปแล้วตีไปแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ นี่นี่ สวัสดีครับผมนี่อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับก็ตัวละครคิวกอดนะครับผมได้เป็นที่นิยมในการแข่งขันในดิวิชั่น1นะครับถ้าใครได้ดูนะครับผม มันถูกหยิบมาใช้บ่อยนะครับแล้วก็มีช็อตโชว์สำหรับคิวกอดเนี่ยเยอะมากผมจะมาลองเล่นใน rank ดูวันนี้นะครับอ่ะ item นะครับขออธิบายแบบคร่าวๆก่อนแป๊บหนึ่งนะครับคิวกอดนะครับผมก็มีอยู่หลายเซตด้วยกันนะครับเราอยากใช้เซตนี้เซตนี้จะเป็นเซตที่เล่นใน rank เนี่ยสนุกมากๆนะครับเล่นใน rank สนุกมากๆไม่สามารถเล่นในแข่งได้นะครับเอาไม่เล่นในแข่งได้มันก็จะบางนะครับผมถ้าใครอยากแบบ for team หน่อยนะครับผมจะแนะนำเซตนี้ให้นะครับถ้า for team นะครับจะแนะนำเป็นเซตนี้นะครับเซตนี้จะเป็นอารมณ์แบบ for team นะครับผมหรือจะเป็นทอยก็ได้นะครับเพราะว่าจุดเด่นของคิวกอดเนี่ยมันเอาไว้ยื้อ fight แต่ถ้าเจอ carry เนี่ยถ้ามีพวกเจาะเกาะเนี่ยสมมติถ้าเราเป็นทอยมันจะแบบล้วง carry ไม่ค่อยตายถ้าเราใส่มุลาไปหรือโบเคนไป carry ดิ้นเลยนะครับ carry ยืนไม่ได้เลยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเซตนี้นะครับผมบูทนะครับใครอยากเอาแบบเล่น rank มันๆก็บูทตีไวนะครับแต่ไม่แนะนำถ้าเราเจอพวกล็อกซี่อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำเป็นบูทตีไวนะถ้าเป็นเจอตัวเกาะนะครับแนะนำให้เป็น Sonic Boot นะครับเรามาดูพลังแฝงกันพลังแฝงคิวกอดนะครับเป็น basic นะครับผมก็ช่วงนี้นะครับคิวกอดเนี่ยมันตีบ้านแรงเพราะว่าโบเคนนะผมบอกไว้ก่อนถ้าเราเป็นสายโบเคนแล้วคิดว่าเราตีบ้านบ่อยนะครับเราเอาใช้อันนี้เลยนะครับเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ในป้อมเนี่ยอึดขึ้น 10% การ CC 15% จุดเด่นคืออยู่ที่การป้อมครับเวลาที่เราตี skill 2นะครับถ้า unit เยอะนะครับผมถ้า unit เยอะมันจะเพิ่มเลือดเยอะนะครับ อ่ะอันนี้คือ skill 2นะครับ ความลับของ skill 2นะครับก็คือยิ่ง unit เยอะนะครับยิ่ง unit เยอะเราจะเพิ่มเลือดได้เยอะเวลาเรา trade นะครับผมนึกว่าง่ายๆถ้า unit น้อยเราไม่ trade ตัวเราฟันกันตัวไม่ต้อง trade เลยแต่ถ้ามี unit ด้วยแล้วสมมติถ้าผมเจอโอเมนผมตีโอเมนด้วยตี creep ด้วยนั่นน่ะถ้ามี unit เยอะผมจะ trade นะครับจำไว้ในนี้นะคิวกอด unit เยอะค่อย trade นะครับตัวไม่ต้องไป trade นะไม่เก่งใช้มาพูดถึง rune กันนะครับ rune นะครับใช้เป็น Awake นะครับ Awake Spirit Dragon นะครับก็คือตีเร็ว 26 นะครับ rune นะครับ rune จะเป็น Awake Spirit Dragon นะครับพลังแฝง spell นะครับใช้ Sprint นะอ่ะเรามาลองดูกันว่าคิวกอด patch นี้มันจะเล่นได้ไหมนะครับผมไปวันนี้เรามีเจมโคมาเล่นด้วยนะจ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวต้องทักทายก่อนนะครับฮัลโหล ฮัลโหลไอเจมอย่าดัง วันนี้เรามากับเจมโคนะครับป่าที่ ที่สุดในยุคนะครับเจมโคตอนนี้ผมบอกเลยว่า top form มากนะครับในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครสู้เขาได้คนผู้เฒ่าคนแก่เจมโคตบคว่ำหมดนะครับนายนัดก๋วยเตี๋ยวไก่คู่ต่อสู้ของเราเกมนี้นะครับเป็นซินิเทียโห Immortal โคตรเก่งเลยป่าผมจำได้เป็นป่าที่ เจอใน rank นี่ปัญหาจัดเลย ปัญหาสุดแค่เจม
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
คิวก็เจมโคเล่นนาคอสเกมนี้อาจจะ
Prepare to engage.
late กว่าทุกคนถ้า late เนี่ยเราพังงาดเลย ผมจะเล่นเป็น damage นะครับ อย่างว่านะครับคิวกอดเนี่ย มัน เขาเรียกว่าฮิตกันมากเลยในดิวิชั่น1กำลังและในแข่งตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับ อันนี้ผมมากักโอเมนไม่ให้มัน ตีคลิป ได้ลงไป ถามว่าใครคุ้มกว่าเราเนี่ย จบบนนะจ๊ะ เจมโคไล่ค่ายิบเด็ดครับสวยงาม สวยงามเกิน นึกว่าต้องการปะทะเข้าเลสดิรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ มาดิ ยกขโยงอ่ะมีเปน่าไม่ต้องกลัวเลยครับ ตายตายตาย
An enemy has been defeated.
อันอีกสวยสวยสวย ตายหมดไปดิโอ้เอา เหมาผู้รับเหมา
Enemy has been defeated.
เหมาหมดเลยอะครับ ผมออก damage เพียงมาเลยนะครับ ผมจะโดนลัดไหม ผมว่าโดนว่ะ ก็ได้แค่นี้แหละ ถ้าได้ไปได้แค่นี้แหละ เขาก่อนเล็กกว่าเจมว่าไงวะ มาดิ อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้วเจมตีไปแล้วตีไปแล้วตีไปแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ นี่นี่
Enemy has been defeated.
ใช่ใช่ตีได้ตีได้ แล้วเขาจะขึ้นนะครับ timing ผมเป๊ะเกิน ครับเจมโคครับเจมโคฟาร์มเสร็จแล้วพาเข้าเลนไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นนะจ๊ะ ทำไรอ่ะ ฮะทำอะไรอ่ะ ตัดเล็บก่อนนะครับ บวกจ้ะบวกจ้ะ มาดิมาดิมาดิ
Kill.
ป้อมแรงนะครับ ป้อมแรงนะครับป้อมแรงนะครับจะทำอะไรในป้อมแต่คิดดีๆนะจ๊ะแทงแป๊บเดียวออกเลยครับไม่ต้องสนใจ damage นะครับผม เดี๋ยวโกแท็กหมดแล้วนะครับเราทำเกมต่อได้เลยนะจ๊ะ เจมดูเมนล็อกตายโอ้ยากเงินมันมหาศาลนะครับ ผมพาได้เทลครับ กูยังไม่เกิดเดินเช็คแล้ว
Bring me a worthy foe!
ไม่มีคลิปได้ไม่มีคลิปได้ป่ะ ผมเล่นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวบูกับอะไรเขาอะไรเกิดก่อนกันวะไม่รู้ว่ะมันไม่มีบัฟติดหมดเลยอะพวกมันอะนะเราไปกลับบนนะครับหมดเวลา เกมนำขาดเลยว่ะ นำขาดเราต้องทรมานเฮ้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้น เอลเมนไปห้ามันห้า เวทเลยครับเวทเลยครับเวทครับสวยสวยสวยครับ
Down. An ally has been defeated.
เพื่อน สวย
Enemy double kill.
เพื่อชัยชนะ มัน อย่าบอกนะมันไม่ออกตัดฮิวอะ
I'm the captain now.
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
เกิดการโยนครับเพื่อให้มันสนุกขึ้น เฮ้ยโอเมไอ้ฟิกเกอร์ได้ฟิกเกอร์เฉย ตอนนี้การเงินเราโอเคมากครับโอ้โหเทวนัทไอ้เจมมันจะไปถึงก่อน
Bring me a worthy foe!
เฮ้ยเมจเราไม่ยอมรับกลางเหรอ ผมตัดเวฟกันเลยครับอันนี้เดี๋ยวเกมโคเคกลางผมเคลียร์บนนี่เราจะว่างแล้วครับทีมเราโอเคเลยจะได้ โอกาสทำเกมเฮ้ยเอากลางได้เกมโคเชื่อกู เชื่อกู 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 อุ้ย ผมกะใช้เลือดเทสมันคุ้มนะครับ เล็กเขาจะขึ้นนะ ต้องเคลียร์กลางก่อนกลางไม่เคลียร์นี่เดี๋ยวกลางเราจะจนได้นะจ๊ะ เรามีโอกาสโดนโอเมนล็อกตายอยู่ ผมจะขึ้นไปบนนะครับเพื่อไปเอาเลสด้วย โอเมนไปนะ5นะ เราไปสอนเพื่อนครับสอนเพื่อนครับช็อตนี้ครับ
An enemy has been defeated.
ช็อตนี้เราจะเกิดเราต้องเกิด
An ally has been defeated. Has been defeated.
สวยครับ solo queue
An enemy has been defeated.
โอ้ไม่ทันไอ้เหี้ย
Double kill. Shut down.
โมเหมา
Triple kill. Your team has destroyed a tower.
จนจัดเลยนะป่าฝั่งนู้นนะหาหลุมไม่เจอนะ
Your team has destroyed a tower.
นี่มีคนยิงผมหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ไม่น่ามีนะไม่น่ามีคนยิงผมนะไม่รู้สึกเลย
Onslaught.
<laughs> สนุกจังเลยคิดว่า ทำอะไรก็ได้นะครับ เล็กก็จะขึ้นนะจ๊ะ แบบชอบเลยได้ไหม <laughs> เขาส่องไฟเจมไฟหนึ่งน้อยไปมึงดูดิ ฟาร์มแบบลายฟาร์มมันต้องแบบนี้ใครอยากเก่งใครอยากรวยอะใครอยากเป็นเศรษฐี เล่นคนเดียว skill ไม่โดนเลยครับ ไม่ให้หรอกไม่ให้แม่งผมไม่ฟักหลุมเลยนะใจร้ายจัดดูเจมโคดิเจมโคไปแล้วหลุมเจมโคไปรอหลุมเล็กข้างบนแล้วข้างล่างแล้วผมรออยู่ข้างบนนะ
Bloodbath.
กลางครับกลางครับ ผมต้องไล่ตบไล่หวดแล้วไม่งั้นผมจะ
I am honored to be fighting by your side.
ไม่ได้เล่นแล้ว หน้าด่านไปก่อนครับ
Your team has destroyed a tower.
ก็มาลิก็มาลิก็มาลิ
Your team has destroyed a tower.
แบบ easy อ่ะฝั่งนู้นไม่เล่นแล้วว่ะ เกินไปฝั่งนู้นน่ะไม่เกลียดเราเลยเกินไปเกินไปเฮ้ย เล่น
Your team has destroyed a tower.
ดูการเล่น ไอ้โคตรเกรียนเลย การแทงของผมแม่งแบบ สุดยอดอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เกินมนุษย์เกินมา นาไปแล้วอ่ะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวค่อยๆเทรด
An ally has been defeated.
อ้าว ต้นไม้ช่วยผมไว้
Dominating. An ally has been defeated.
ลอยบ้านแม่ง
Double kill.
ก็มาลิก็มาลิ
Triple kill.
โอ้ย โอ้ยฝั่งนู้น จะสู้ยังไงทรมานทรมานก่อนเฮ้ยมันบอกว่าให้เราทรมานมันว่ะเอาไงดีวะ
An enemy has been defeated.
อยากโดนทรมานเหรอฝั่งนู้นไหนเจมจัดให้มันไหม จัดให้มันไหมทรมานเนี่ย ก็มาลิก็มาลิ
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยไม่ถึงว่ะทุกคน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น มีเปหน้ารอยฮิวิกจัดไอ้นี่กว่าตู้ตาสองแสงโตโร่3ตัวนะครับเดี๋ยวเราอัญเชิญโตโร่ให้มันกันมันน่าจะสนุกน่าดู ฝั่งนู้นก็จะอุทานบอกว่าสนุกจังเกมที่ดีที่สุดใน App Store
Kratos has been defeated. The Dark Slayer has been defeated. The Great Dragon has been summoned.
มาแล้วเขาออกจากบ้านแล้วก็มาลิก็มาลิ โอเมนไปกันบนนะครับเฮ้ยดีว่ะไปตีโอเมนดีกว่า เกิดอะไรขึ้นในกด ulti ตีเลยบอกให้ เลยครับ
An enemy has been defeated.
ไม่เสียครับไม่เสียครับ ไปท้ายแล้วครับไปท้ายแล้ว
An enemy has been defeated.
ก็มาเลย ก่อนนะครับผมก็ ผมว่าแผ่นนี้มันแอบมาอยู่ไง ไอเจมโดคิวก่อนมันก็แบบแปลกๆป่ะมันเก่งป่ะ เหมือนมันมาป่ะแผ่นนี้ ไม่มาหรอก ผมว่า คิวก่อนแผ่นนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ผมหรือว่าโอ้โหไอเจมได้นาคอนมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันได้ได้ไงวะ อันนี้นะเปิด damage ให้ดูครับแต่แทงค์นะครับเป็นแทงค์ไปแย่ง assassin ทำ damage ก็น่าเกลียดเกินเป็นไงจัดจ้านไหมเกมนี้จัดจ้านไหม ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูตอนนี้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับก็ สำหรับคิวกอดนะครับผม เอามาลองเล่นกันดูผมคิดว่ามันเก่งแปลกๆมันเหมือนมันมาแปลกๆใน patch นี้ลองไปเล่นกันดูนะครับไปเล่นคนบ๊ายบายสวัสดีจ้ะ